ครับวันนี้อยู่บ้านอากาศร้อนนะช่วงวันหยุดนะครับ น้องจาวาอยากเล่นน้ำก็เลยไปซื้อสระว่ายน้ำสูบลม <coughs> นะฮะโรงงานเขาอยู่ตรงบางขุนเทียน ยี่ห้อ
INTEX
INTEX นะครับ เราก็จะมี ซื้ออุปกรณ์สูบลม นี่อันนี้ถ้าเราใช้ปากเป่าน่าจะไม่ไหว <laughs> อันนี้เป็นสระความกว้างประมาณ
มันจะได้โตขึ้นแบบ
2 เมตรคูณ 2เมตร
2 คูณ 2
เราแบบว่าจะได้มีของเล่นกัน
ครับ ก็ใช้
แต่แบบว่าน้องกลัว
อุปกรณ์สูบลม
น้องไม่ต้องเข้าใกล้นะ
อุปกรณ์สูบลมนี่ซื้อมาเพิ่ม เพราะว่า คือสระว่ายน้ำเขาจะไม่มีแถมยกเว้นว่าบางร้านเขาอาจจะแถมให้แล้วแต่ เสียงก็จะดังประมาณนี้ ก็จะดูดลมจากตรงนี้ออกมาตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาลองกันเลย
นี่มาดูพ่อสูบลมนะ
อุปกรณ์สูบลมก็จะมี3ขนาดนะ เราจะใช้2ขนาดขนาดใหญ่กับขนาดกลาง ขนาดใหญ่ก็จะสูบเข้าไป อ่ะนี่ แล้วก็สูบมันเข้าไปอัดอ๋อเราต้องเอา โอ้ยไม่ใช่ สระว่ายน้ำอันนี้มัน
มันจะมี2ชั้นนะที่สูบลม ก็คือต้องสูบทีละชั้น
ใช่มี2ชั้นสูบทีละชั้น
อ๋อเห็นไหมค่อยๆขยายแล้ว
นะฮะเริ่มพองแล้วเริ่มพองแล้วอ๋อ
น้องถอยหน่อย
สระว่ายน้ำอันนี้จะมี2ชั้น เพราะมันแน่นแล้วมันก็จะ อันนี้ชั้นแรกก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะใช้ขนาดกลาง เพื่อสูบชั้นที่2
ก็ยังไม่ได้
ชั้นที่ 2นี่ก็คือหลังจากชักเครื่องสูบลมปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวล็อกข้างใน เนื่องจากว่า ตรงนี้จะมี2ชั้นเราสูบชั้นแรกก่อนพอสูบชั้นแรกเสร็จปุ๊บแล้วก็
มันจะโต
แปะชั้นที่2ลงไป
เราปะให้ตัว
มันก็จะช่วยไม่ให้ลมออกแล้วเราก็จะเอาเครื่องสูบลมสูบเข้าไป
แบบว่ามันโต
พอดึงเครื่องสูบลมออกปุ๊บลมมันก็จะไม่ออกละมันก็จะติดตัวกั้นลมออก
ล้ม
อ่ะมันจะมีอีกอันหนึ่งคือข้างล่างนี่ เราก็ต้องสูบ
โอ้ย เดือดดิทับหนู
ข้างล่างนี่ก็เหมือนกันมี2ชั้น
มันจะ โตโตโต
เราก็ สูบเข้าไปปึ๊บ สระว่ายน้ำอันนี้จะมี2ชั้นนะครับเราก็สูบ จริงๆเราสูบชั้นไหนก่อนก็ได้
เนี่ย แบบเราสูบลมอ่ะมันจะโตโตโต
เนี่ย ยังไงนะ
เราอ่ะสูบลมอ่ะมันจะโตขึ้นมันเราอ่ะเล่นอ่ะเราเล่นกระโดดกระโดดเราอ่ะ
หมายถึงอะไรโต
ตัวอันเนี้ย
อ๋อสระจะโตขึ้น
สระอะลูกสระก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมเวลาสูบลม
เราสูบลมกัน
จะเนี่ย เหมือนไม่แข็งเท่าไหร่อันนี้ แต่ยังได้ละ
นิ่มนิ่มพ่อน้องแบบมันนิ่มนิ่มน้องรู้จัง
ข้างล่างก็
ขอดูข้างล่างก่อน
เหมือนยังไม่ตึงเท่าไหร่นะ
อย่าทับนะอย่าทับ
จะเอาออกมาก่อนละ
ไปทับทำไมเว้ยเขาจะทับเรา
เดี๋ยวสูบใหม่ที
สูบใหม่ไม่เป็นไร
ใช่
สูบใหม่
เหมือนมันไม่เข้า หรือมันได้แค่นี้แม่
ตอนนี้ตัวอยาก เล่นน้ำกันนะ
อ่ะ
โหมันเริ่มตี
แล้วก็อัดเข้าไป
มันน่าโดนน่ะ
ทีนี้ ข้างใต้ก็จะมีตัวปล่อยน้ำออกนะเราก็ต้องปิดมันก่อน เพราะถ้าไม่ปิดปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะออกตอนที่เราใส่น้ำเข้าไป
เราเล่นเสร็จแล้วอ่ะเราต้องไปอาบน้ำกันด้วยนะ
อ้าว
แต่ว่าเราจะเล่นสีแบบนี้
สำหรับแผ่นอันนี้ก็คือว่าเราซื้อมาตอนที่จาวายังเล็กๆอยู่ก็ซื้อมาเพื่อ รองกับพื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนอย่างเงี้ยครับ ป้องกันการลื่นหรือว่าคานแล้วล้มแล้วหัวไปกระแทกเข่ากระแทกอย่างนี้ทีนี้ตอนนี้จาวาโตแล้วเราก็เอาแผ่นเนี้ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอกมันก็เอามารองพื้นนะครับ ถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่มีแผ่นรองพื้นอย่างเงี้ยกับสนามหญ้าแบบนี้ก็พอละไม่จำเป็นต้องเอาแผ่นนี้รองเพื่ออะไรรองเพื่อว่า ตอนที่ว่าเด็กนะเขาจะไม่รู้ตัวเวลาเขาเล่นสนุกเขาจะกระโดดพอกระโดดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่หัวเข่าอะไรเงี้ยจะไปกระแทกพื้นหรือว่าเท้ากระแทกพื้นหรือหัวหม่งพื้นเนี่ยมีสูงมากเราก็เลยเอาแผ่นนี้มาลองอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเพื่อความนุ่ม จะได้ไม่เจ็บมากอันนี้เราเล่นกันมาหลายครั้งแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ไอแผ่นเนี้ยก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แผ่นนี้ ซื้อใน Lazada หรือ Shopee ก็มีนะ
ช้อปปี้ก็มีค่ะ
แผ่นละไม่แน่ใจว่ากี่บาทจำไม่ได้จำราคาไม่ได้แล้วครับ
จะราคาได้ค่ะคุณ
ก็ต่อมาเข้าไป
จำไม่ได้ค่ะซื้อนานแล้ว
อ่ะแล้วก็ใช้ประมาณ
อันนี้ของสีกัน
สระว่ายน้ำ2 เมตรคูณ2 เมตรเนี่ยเราใช้ แค่6 แผ่นนะ6 แผ่นนะจะพอดีเลย
หกแผ่นจะพอดี
เนี่ยเราก็ต่อเข้าไป
โอ้โอ้ย
ในช่องอย่างนี้
อ่ะน้องเอาไปช่องนู้นลูกเอาไปช่องนู้นที่ว่างอยู่ตรงนู้นลูก
นี่ จะวามาช่องนี้ลูกจะวามาช่องนี้นี่เห็นไหม มันจะได้ประมาณ6แผ่นพอดีเลย มันก็ไม่เชิงถึง2 เมตรหรอกแต่ว่าแค่มันลอง
อันนี้มันเอาผิดแล้วอัน มันเหมือนไม่ได้
แค่มันสามารถลองพื้นเนี่ย จะวาลองเข้าไปกระโดดสิลูก
เอ๊จาวาก็จะได้ไม่เจ็บเวลาเล่นสระว่ายน้ำ
จะได้ไม่เจ็บ อ่ะมา เราก็เอาสระว่ายน้ำที่เราเนี่ยมาวางอ่ะจะวาหลบให้พ่อหน่อย
รองเท้าของฉัน ตัวของตัวดูอ่อนชน
นะช่วยกันค่ะ วันนี้
พอดีเลย
พอดี
โอเค อันนี้ก็สระว่ายน้ำก็จะประมาณนี้ซึ่งความกว้าง ก็เหมาะสำหรับเด็ก ประมาณ ตั้งแต่ 2-3 ขวบนะก็เล่นได้
ก็ไปเล่นได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าสมมติเด็กเล็กกว่านี้ผู้ใหญ่อาจจะต้องคอยดูแลนิดนึงเผื่อเขาจะจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเราก็ใส่น้ำไม่เยอะก็ได้ โอเคผู้ใหญ่ก็ลงได้ครับ